อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ฉันต้องเสียพวกท่านทั้งสองคนไป รวมถึงดวงตาของฉันด้วย นุ่น นุ่น เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ นุ่นเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร
ฉันก็นึกว่าเธอเป็นอะไร ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะ อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวติดต่อกลับอีกทีนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าวิกกี้
โรงพยาบาลโทรมาแจ้งอะว่ามีคิวผ่าตัดสำหรับดวงตาของฉันแล้ว
งั้นก็ดีเลยดิ แล้วเธอจะกังวลอะไรอ่ะ
แต่ว่าเงินเก็บที่ฉันมีอยู่มันไม่น่าจะพออ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยเธอเองนะ
เธอจะช่วยฉันยังไง
ผมได้แจ็คโอมาเฮีย
คิงว่ะ กูว่าคิง เฮ้ย ว่าแล้วคิดถึงไอโอเหมือนกันนะ
จริงสมัยก่อนเนี่ยตอนที่มันเอาของไปส่งที่ชายแดนให้เราอะคิดถึงคิดถึง
อ้าวไอ้นุ่น ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่กลับมาแล้วไงแล้วนี่มึงกลับมาทำไมวะ
ใจเย็นก่อนมึง เดี๋ยวให้มันพูดก่อน
เฮียพอจะมีงานให้ฉันทำไหมอ่ะ
มึงว่าไงนะ ของานกูทำเหรอ ตลกว่ะ ไหนมึงบอกว่ามึงจะเลิกแล้วไง ที่อย่างนี้เนี่ย คานกลับมาหากูเหมือนหมาเลยนะมึง
สรุปเฮียมีงานให้ฉันทำไหม เอาแบบ ที่ไม่ต้องไปทำร้ายใครแล้วก็ไม่ต้องปล้นใครอ่ะฉันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน ฉันต้องการเงินจริงๆอ่ะ เฮียพอจะมีไหม
มึงจะเอาเงินไปทำอะไรไว้นุ่น
กูจะเอาเงินไปรักษาวิกกี้
วิกกี้ อีผู้หญิงตาบอดนั่นนะ นี่หัวสมองมึงยังดีอยู่เปล่าวะเอาเงินไปรักษามันอะ มึงกล้าต่อยกูเหรอ
เฮ้ย ใจเย็นดิวะ กลับมานั่งที่ ค่อยพูดค่อยจากันสิวะ พวกเดียวกันทั้งนั้น ต่อยกันทำไม
สรุปเฮียมีงานให้ฉันทำปะ
ไองานที่มึงว่าเนี่ย <laughs> มันก็มีนะ แต่ว่า มึงต้องเสี่ยงวะ
เสี่ยงเหรอ
มวยเถื่อนอะ มึงรู้จักปะ ไม่มีกติกา ไม่มีนับคะแนน มีแต่น็อกอย่างเดียว ใครโดนน็อกก็แพ้ ไม่สนว่าร่างกายมันจะเป็นยังไง บางทีมึงอาจจะพิการ หรือไม่ก็ <laughs> แต่ถ้ามึงชนะเนี่ย มึงก็ได้เงินนะ เนี่ยแหละ งานง่ายๆได้เงินไว มึงสนใจป่ะ <laughs> ถ้ามึงสนใจเลยนะ เดี๋ยวพางไป เฮ้ยแจกต่อเฮ้ยได้ตังค์ แยกตัวไม่ออกว่ะ
ได้สิ
นี่
เธอพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
มาซ้อม
ซ้อม ซ้อมอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอจะทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วอ่ะ
จะบ้าหรือไง ฉันพาเธอมาซ้อมอันนี้ต่างหาก
เอ้ยเดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ
นี่หยุดนิ่งสิ ฉันอะพาเธอมาร้านชุดเจ้าสาว เผื่อวันไหนที่ตาเธอหายดีขึ้นมา เธอจะได้ไม่เขินไง
ใครบอกฮะว่า ฉันจะแต่งกับเธออ่ะ
ไม่รู้สิ ความรู้สึกมันพาคิดไปเองอะมั้ง เอาอยู่นิ่งๆนี่
นี่นิ่งแล้วเนี่ย
ลำดับต่อไป ขอให้เจ้าสาว กล่าวแสดงความรู้สึก
เออ
พูดสิ
ฉันเหรอ ฉันจะรัก และซื่อสัตย์กับเจ้าบ่าวคนนี้ตลอดไป
ฉันก็จะรัก และก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเจ้าสาวคนนี้เหมือนกัน ฉันสัญญา ว่าถ้าตาเธอหายดีเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะกลับมาขอเธอแต่งงาน พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เธอจะได้ผ่าตัดอะ
ไวเหมือนกันเนาะ ฉันยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ เธอมองฉันอยู่เหรอ
เธอรู้ได้ไง
ไม่รู้สิ ฉันคงชอบความรู้สึกที่ ฉันรู้ว่าเธอกำลังแอบมองฉันอยู่มั้ง
วิกกี้ เธอรู้อะไรไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันมีความสุขมากเลยที่ได้อยู่กับเธอ แค่ ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอแบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันละ เธอ เธอทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น เธอคือกำลังใจของฉันนะ
นุ่น ฟังนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เธอที่เป็นอยู่ตอนนี้ ก็คือเธอคนเดิม ที่ฉันหลงรักในเมื่อวาน และก็ยังเป็นเธอคนเดิม ที่ฉันจะรักต่อไปในอนาคต เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ
ฉันจะรอนะ
เธอจะรอฉันใช่ไหม เธอจะไม่หายไปไหนใช่ไหม
ฉันจะรอเธอ และฉันสัญญา ว่าตอนที่เธอตื่นขึ้นมา เธอจะได้เจอหน้าฉันเป็นคนแรก อ้า